นายวาดิม ชิชิมาริน นายทหารรัสเซียวัย 21 ปี ถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีที่ศาลของยูเครน ทั้งนี้ชิชิมารินได้ให้การรับสารภาพว่ากระทำการสังหารชายวัย 62 ปีรายหนึ่ง เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดยที่ชายคนดังกล่าวกำลังขี่จักรยานและไม่มีอาวุธติดตัวใดๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 4 วันหลังจากที่รัสเซียมีปฏิบัติการพิเศษทางทหารบุกเข้ายูเครน ในรายละเอียดนั้นชิชิมารินกำลังบัญชาการหน่วยในแผนกรถถัง เมื่อขบวนรถของเขาถูกโจมตี เขาและทหารอีก 4 คนได้ขโมยรถและเดินทางไปจนถึงหมู่บ้านชูปาคิฟกาในเขตซูมีทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศยูเครนและพบชายผู้นี้กำลังขี่จักรยานเพราะต้องสงสัยว่ามีการรายงานสถานการณ์ให้กับยูเครนเนื่องจากมีการใช้โทรศัพท์ในระหว่างที่ขี่จักรยานโดยชิชิมารินได้ใช้ปืนไรเฟิลยิงจากรถที่ขโมยมาเข้าที่ศีรษะชายคนดังกล่าวจนเสียชีวิตทันทีคดีดังกล่าวถูกตั้งให้เป็นคดีอาชญากรรมสงครามและชิชิมารินนับเป็นคนแรกที่จะถูกตัดสินโทษในคดีอาญาประเภทนี้ภายใต้อำนาจของศาลยูเครนซึ่งเขาอาจต้องเผชิญกับโทษจำคุกตลอดชีวิตทั้งนี้อัยการสูงสุดไอรีนาเวเนดิกโตวาได้กล่าวว่าในการพิจารณาคดีครั้งแรกนี้ยูเครนต้องการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าผู้กระทำความผิดทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่สั่งหรือให้ความช่วยเหลือในการก่ออาชญากรรมในยูเครนจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบใดๆได้ขณะที่สถานทูตสหรัฐในยูเครนกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหลังปิดไป 3 เดือนตั้งแต่ก่อนปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียจะเริ่มขึ้นโดยนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้มีแถลงการกล่าวถึงการกลับมาเปิดสถานทูตสหรัฐในกรุงเคียฟประเทศยูเครนอีกครั้งว่าด้วยจุดมุ่งหมายที่เข้มแข็งสหรัฐยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนรัฐบาลและประชาชนของยูเครนต่อไปในขณะที่พวกเขาปกป้องประเทศของตนจากสงครามลุกรานที่โหดร้ายของรัสเซียและด้วยเหตุนี้ธงของสหรัฐจะถูกชักขึ้นที่สถานทูตอีกครั้งทั้งนี้บลิงเคนได้อธิบายว่าการระงับการดำเนินการก่อนหน้ามีความจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่สถานทูตแต่ตอนนี้ทางการสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งตามมาตรการเพิ่มเติมที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่แล้วอย่างไรก็ตามทางโฆษกคณะผู้แทนทางการทูตกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าการดำเนินการด้านกงศูนย์ยังคงถูกระงับในขณะนี้และคำแนะนำเกี่ยวกับการห้ามเดินทางจากกระทรวงการต่างประเทศยูเครนก็ยังคงมีผลบังคับใช้ทั่วยูเครนต่อไปสำหรับสถานทูตสหรัฐประจำยูเครนได้ปิดทำการตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์โดยในขณะนั้นสหรัฐได้มีคำเตือนมานานแล้วเกี่ยวกับการโจมตีทางทหารที่จะเกิดขึ้นของรัสเซียแม้ว่ารัสเซียจะปฏิเสธมาตลอดก็ตามนอกจากนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายประเทศก็ได้ทำการเปิดสถานทูตในกรุงเคียฟอีกครั้งแล้วเช่นกันไม่ว่าจะเป็นแคนาดา เดนมาร์ก สหราชอาณาจักร อิตาลี ฝรั่งเศส และอาร์เมเนีย